โจทย์บอกว่ายังไงเอ่ยนะคะ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงหนึ่งมีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างอยู่ สิบสาม เมตรนะคะถ้าวัดความยาวด้านที่ไม่รวมกับด้านที่ติดแม่น้ำนะรวมกันนะคะได้ สี่สิบเก้า เมตรนะคะ โจทย์ข้อนี้ถามหาอะไร ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ นะคะ โอเค เราก็มาดูดูลักษณะของที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นักเรียนวาดภาพประกอบนะ มันจะทำให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น มีด้านหนึ่งติดกับแม่น้ำ โอเค สมมติคุณครูให้ด้านนี้นะคะ สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ สีน้ำเงินตรงนี้เป็นด้านที่ติดกับแม่น้ำ โจทย์บอกว่าวัดความยาความยาวของสามด้านนะคะ ก็คือด้านฝั่งนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้รวมกันได้ สี่สิบเก้า เมตร นะคะ เรากำหนดด้านกว้างเป็น x ด้านยาว x บวก สิบสาม ทำไมถึงเป็น x x บวก สิบสาม นะคะ เพราะว่าโจทย์ให้เงื่อนไขนี้มาค่ะ บอกว่าด้านยาว ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างอยู่ สิบสาม เมตร เพราะฉะนั้นถ้ากว้างเป็น x ยาวก็ต้องเป็น x บวก สิบสาม โอเคนะคะ โจทย์ให้หาพื้นที่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้กว้างรู้ยาวนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอากว้างคูณยาว เราจะได้พื้นที่ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นำนำสิ่งที่โจทย์ให้มา ด้านนี้ x นะคะ ด้านนี้ x ความกว้าง x เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้อง x ด้วยเหมือนกัน นะ เราก็หยิบนำมานะคะ x บวก x นะคะ บวกกับ x บวก สิบสาม เนี่ย สามด้านนี้รวมกันได้ สี่สิบเก้า เมตรนะคะ สามด้านนี้รวมกันได้ สี่สิบเก้า เมตร ให้เรามาวางเป็นสมการแบบนี้นะคะ ตั้งสมการให้ถูก จากนั้นดำเนินการแก้สมการนะคะ x นะคะ x บวก x บวก x ตรงนี้ได้ สาม x นะคะ สาม x บวก สิบสาม เท่ากับ สี่สิบเก้า นะคะ แก้สมการนะคะ สาม x ก็ สี่สิบเก้า ลบ สิบสาม นะคะ ลบกันออกมาได้ สามสิบหก เพราะฉะนั้น x เดียวก็ สามสิบหก ส่วนด้วย สาม นะคะ ตอบ สิบสอง เพราะฉะนั้นกว้างนะคะ กว้างก็คือ x เนี่ยเท่ากับ สิบสอง เมตร ยาวยาว ยาวนะคะ เหมือนที่เราตั้งไว้ตอนแรกยาวคือ x บวก สิบสาม เพราะฉะนั้นยาวก็นำ สิบสอง บวก สิบสาม นะคะ ออกมาได้ความยาวเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตร นะ เราได้กว้างเราได้ยาวนะคะ โจทย์ไม่ได้จบแค่นี้ โจทย์ถามหาว่าพื้นที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปได้เลยว่าพื้นที่นะคะของสี่เหลี่ยมแปลงนี้เท่ากับนำกว้างคูณยาวนะคะ ก็จะได้เป็น สิบสอง คูณด้วย ยี่สิบห้า นะคะ ออกมาเท่ากับ สามร้อย สามร้อย หน่วยเป็นเมตรนะคะ พื้นที่ก็ต้องเป็น สามร้อย ตารางเมตรนะคะ พื้นที่เป็น สามร้อย ตารางเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สองนะคะ ได้เลยแค่นี้สำหรับข้อที่หก
Wow.
โอเคนะคะ